เป็นม่นแม่นๆใส่แว่นๆแบ๊บคุณคุณตกใจขอเยป็นอะไรอ่ะก็ขอรับสมัครสภานักเรียนปีหกห้มึงจริงเหรอโอ้เมืองมงแต่ขอรับสมัครนะเรามีกี่คนอ่ะ เราต้องไปหาสมาชิกเพิ่มขอได้เย็นะได้เยอะขขอรับสมารนักเรียนปีหกห้าไงโอโอ้โหแต่ขาเชมสิบคนนะงั้นเราต้องหาสมาชิกเพิ่มแล้วแหละงั้นเราต้องหาสมาชิกเพิ่มอีกห้าคนสินงสาข้อที่สี่สิ่ที่สนีเนี่สยนหนึ่งนี่ะน้าน ép ép to ép đưa to เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสมัยรอบนี้ซีนสามว็กที่สามสวัสดีค่ะมิฉันนางสาวเสียที่หนึ่งค่ะเนี่ยท่นเนี่ยเออ

เครียดอยู่เนี้ยทีมึงเปดก่อนเครียดอยู่เนี้ยีมีเครียดเร่อยเรื่อยเรื่อยเรยเอเครียดเด้เว้ยเครียดเือดเครียดเดอดตามสาอนึ่งเครียอย่ามองามสอหนึ่งเครียด คนนี่คสองนนีประธานได้งออออลาน่แล้วเราจะเอาใครเป็นประธานพรรคเราไ้วแล้วล้วแล้วแล้วเล้วแล้วแล้เล้วรล้วแลคนแล้วลวแันว้คนวลร้ กีฬาได้กิจกรรมคุณจะพูดอะไรบ้างฉันรู้จักอยู่คนหนึ่งเรียนดีกิจกรรมเด่นความสามารถหลากหลายนั่นก็คือเดี๋ยวฉันตกใจนิดถ้าเราเป็นประธานท่าให้เราจะได้เลย ก๋วยเตียวฟีนึงถ้วยฮัลโหลันกรงนอกไว้ยางไยทางไว้้างไว้้างไว้งโป๊ะมองกล้องบงมองไว้มองไว้ ตอนนี้พักก็ขายผ้าหดแกสนใจจะมาับเราบ้างสามสองหนึ่งเราต้องเลือกพักในสิ่งที่ดีที่สุดให้ใช้กับเรียนของเรา